ครับก็กลับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยกันทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับเหรียญที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ก็คือเหรียญเสด็จประพาสยุโรปนะครับ ครั้งที่หนึ่งของรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่ง เอ่อเหรียญนี้นะครับก็เคยได้เล่าไปแล้วในในตอนที่หนึ่งร้อยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันว่ามันคือเหรียญอะไรแล้วก็มีประวัติความเป็นมายังไงนะครับ ก็คือเอ่อพระองค์ก็เสด็จไปดำเนินยุทธวิธีทางการทูตใช่ไหมครับ ในการที่สานสัมพันธไมตรีกับประเทศในยุโรปนะครับ เพื่อเอ่อมาคานอำนาจของประเทศฝรั่งเศสที่จะมายึดสยามเป็นอาณานิคมใช่ไหมครับ ก็เลยให้ฝรั่งเศสนะครับเป็นเอ่อผู้สร้างเหรียญนี้ออกมานะครับ แล้วก็คนที่สร้างก็คือออกุสจูปาตีนะครับ อองรีออกุสจูปาตี ซึ่งเป็นนายช่างเอกแห่งโรงกษาปฝรั่งเศสนะครับ ก็คือมอนเนเดปารีสนะครับ ทีนี้ไอเหรียญเนี่ยนะครับ วันนี้จะมาคุยกับท่านผู้ชมแค่สั้นๆ นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็คือผมเนี่ยเคยมีเหรียญนี้อยู่แล้ว แล้วก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับ นี่เป็นเหรียญที่สองที่ผมมีนะครับ แล้วก็ที่ต้องนำมาคุยกับท่านผู้ชมในยามค่ำคืนเวลานี้นะครับ ก็เพราะว่าเหรียญนี้นะครับก็ถูกขายออกไปแล้วครับ เพราะว่าผมเพิ่งขายออกไปนะครับ สภาพนี้นะครับเป็นสภาพที่เขาเรียกว่าเป็น พี ซี จี เอส เอส พี ก็คือ Specimen นะครับ G New ก็คือของแท้นะครับเป็น เอ ยู Detail นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับผมขายออกไป ผมตั้งราคาขายที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วก็เผอิญมีท่านลูกค้าท่านหนึ่งก็มาต่อราคานิดนึงก็จบไปที่ สี่หมื่น ปลายๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเหรียญที่หายากเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆนะครับ สภาพที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยถึงกับวิ้งวิ้งก็ยังหายากอยู่นะครับ อย่าง อย่างตัวนี้ก็ยังหายากนะครับ เหรียญนี้หนักมากเลยนะครับ ถือว่าหนักนะครับ ตลับเขาใส่มาให้ก็หนักนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร หรือว่า ห้า เซนติเมตรนั่นเอง แล้วก็เป็นเหรียญที่ท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่ามีความแท้ตามระบบนะ วิธีที่มองทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นพระเนตรนะครับ หนวดนะครับ แล้วก็มีลักษณะของผิวอะไรก็ตามนะครับ เป็นเนื้อทรายละเอียดนะ ก็ นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนอนนิดนึง เพราะว่าก็จะต้องจากกันแล้วนะครับ กับเหรียญนี้เนาะ ก็มีพบก็ต้องมีจากใช่ไหมครับ เหรียญนี้ก็ต้องจากไปอยู่กับเจ้าของท่านใหม่นะครับ ที่ต้องได้รับไปดูแลนะครับ เหรียญนี้ต่อไปนะ ไปครอบครองเหรียญนี้ต่อไปเนาะ ก็นำมาให้ท่านผู้ชมดูนิดหน่อยครับ ก่อนที่เราจะจากกันกับเหรียญนี้ เดี๋ยวอาจจะหลังจากที่ผมได้พูดเกี่ยวกับเหรียญนี้เสร็จแล้วในคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องแพ็ค เหรียญนี้ส่งให้ท่านลูกค้าแล้วนะครับก็จบไปเกือบเกือบ ห้าหมื่น บาทเหรียญนี้นะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมในอนาคตมีเวลานะครับ แล้วก็มีเงินอยากที่จะได้เหรียญของเอ่อรัชกาลที่ห้านะครับ เสด็จประพาสยุโรป ซึ่งถือเป็นหลักกิโลทางประวัติศาสตร์นะ ว่าประเทศไทยเนี่ยเมื่อปี หนึ่ แปดเก้าเจ็ด กำลังจะโดนฝรั่งเศสมายึดเป็นอาณานิคมเนี่ยรัชกาลที่ห้าก็ทรงดำเนินยุทธวิธีนะครับเพื่อปกป้องบ้านเมืองให้รอดปลอดภัยได้นะครับ ก็ถือเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์หนึ่งนะครับสำหรับเหรียญนี้ โอเคครับก็มากวนเวลาท่านผู้ชมนะครับนำเหรียญมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันเพียงแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในยามค่ำคืนอีกเหมือนเดิมนะครับผมก็จะว่างในยามค่ำคืนนี่แหละก็อาจจะมาคุยกับท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆเนาะ โอเคครับถ้างั้นก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ